มาต่อเลย นะครับผู้ชมเพื่อ หรือเพื่อนคนเทศมาเอา เห็นมาทำไม ห้ามไม่เทศมา <coughs> วิ่งเดินไปมานั้นเดินเดินไปมาเชื่อ ฟ้า ไม่เอาด่านไหนดี ผู้ชมจำได้ที่ผมแพ้ด่านนั้นไอ้มีเดียม ด่านไหนสั้นมากที่สุดว่าด่านนี้แล้วกัน ต่อเลยอ่ะ โอ๊ยเบง นิ่งเมย์ไปเลย นิ่งเมย์แบบผี แล้วก็เป็นลำโพง เปิดเพลงเลย We go farmer where we do where for we do ไอ้ลำโพงโง่ It's so blue, do โอกาสที่จะแพ้เยอะมาก ไม่นะ ไม่ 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 เปิดลำโพงแล้วก็สปีกเกอร์ ถ้าเชื่อมั่นในตัวเจ้าอัพจนเต็ม ดูความสุด epic แต่นี้ไม่ epic นะ โอ้ไม่ผมจะแพ้ จะแพ้จริงอันนี้แพ้จริง ยอม แต่ว่าไม่ได้เล่นเพื่อชนะนี่มีอะไรจะผ่านโดยเจ้านี้ได้วะ เห็นบ้านแตกๆตั้งแต่ไกลเลย อันนี้ก็ได้ถ่วงเวลานิดนึงหน่อย เอ้ยเงินมา มาแล้ว ฟาร์มสุดสตรีหลังจากหลุดมาเก็บ100ก่อนเลย ไป ไป ไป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  ขอให้ได้ตัวดีๆขอร้อง เทรดไปเรื่อยๆ เร็วๆเร็วๆซาเดอร์ขอร้อง ขอตัวดีๆขอเพชร ไม่มี เฮ้ยเขาจะเอาแต่สปีกเกอร์แมนแรกกับไอ้สองตัวนี้เหรอจริง เป็นผู้เล่นใหม่ เป็นผู้เล่นใหม่ เขาพูดถึงใครวะปุ่มหรือคุณ ยาวเลยอันนั้นตัดตอนที่เขาจะแลกหรือไม่ ผมไม่เข้าใจที่เขาพูดนะเขาบอกแอดผมด้วยแอดเพื่อนแล้ว แล้วอะไรครับ อู้ เฮ้ย เขาจะแบกผมหรือเปล่า เฮ้ยอยู่ไหนวะ ซาโด หายาเลยทีนี้ อันนี้ก็แรกนะไม่ได้ขอตัว บอกจุดตรงนี้ก่อนเลย กับคนที่ก็คิดว่าผมขอตัวอีก โอเคผมว่าซาโดนะไม่อยากเล่นกับผมดูทรงละ จะไปเล่นคนเดียวก็ได้ มีเดียม เฮ้ยเดี๋ยว ตอนนี้เขาอัปเดตเหรอแทนสปีกเกอร์แมนผมเพิ่งเห็น เดี๋ยวก็อันเดิม ปึ้ง อืออือ เร็วเข้า ลุยลุยลุยแล้วผมจะตัดตอนที่ผมจะใกล้ชนะด่านนี้แล้วกันนะครับ จะชนะหรือแหลกดี แพ้ ชัดเจน จะไม่ให้สปีกเกอร์แมนแบกอะไรไม่ได้เลยกระจอก เกมยังเลย โอ้ย2 บาทไม่นะ CBD CB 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 เราไปผมไป AFK ตรงนู้นก่อน AFK 2 นาที
เล่นไหมอะ ไมโล
แลมวะ ไม่นึกว่าจะดีใจที่ได้ตัวบอลอีกครั้ง
รู้ป่ะผมไม่เคยเห็นอะไรอย่างนั้นมาก่อนเลย
โอ้ยโล่งอกดีจริงๆที่มีโอกาสกลับมาพูดเหมือนเดิม
ดีขึ้นไหม
หนาวมาก
ฉันมีผมด้วยอ่ะ ครั้งแรกในรอบ40 ปีฉันไปคุยกับไมโล
เดินระวังนะครับคุณตา
ไป
อยู่ตรงนี้ดิ
ไป
อย่ายุ่งกับไมนะเว้ย ไมโล ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะเว้ย ฉันอยู่กับนายไมโลฉันอยู่นี่
หิมะเกาะขาวโพลนมีถนนเข้าทางเดียว ยามเฝ้าอีกเป็นขโยงเราจะเข้าไปได้ยังไง
โอเคถนนคุกแห่งหนึ่งบนภูเขาน้ำแข็งต้องเป็นที่ที่คนขังแบบนี้
ไป กดสุ่มกัน
จะมาอยู่ในโรงงานระหว่างทางอีกด้าน
กดสุ่ม หนุ่มและปากขอให้ตรงดี ก็แจแมท เซ็งเลย ต้อง เฮ้ย ดักสปีกเกอร์แมนตัวต้น เพื่อนๆข้ามี3ทองอ่ะ วู้ ไม่ โนโมมาดักสปีกเกอร์แมนตัวต้น ดักสปีกเกอร์แมน เดี๋ยวเร็วค่ะ เร็ว ผมต้องใช้ผู้คนตัดต่อมาช่วยผมแล้วเนี่ย คลิปเหี่ยวยาวเกิน เริ่มตัดช่วงตอนที่ผมจะไปถึง wave ที่30แล้วตอนนี้ผมจะมาสู้กับ G-Man ผมให้ตัวละครพวกนี้ทั้งหมดตีแบบตัวที่แข็งแกร่งทั้งหมดไอ้พวกไททันสปิเกอร์แมนก็ตีหน้าไป จะไหวไหมอะ wave 30อะบอสอะ รู้แต่ว่าพวก Skibidi ลูกน้องก็จะตาย เอ้ย G-Man มาแล้ว หรือพวกนี้จะทำอะไรป้อมผมก่อนหรือเปล่า โอ้ไม่นะ G-Man G-Man ไม่จี รู้นั่นแหละ yes 2 cover กับ200 บาท คุ้มไหมวะ ก็ไม่รู้แต่ว่าจบคลิปก่อนละ ชนะกันครั้งแรก yes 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 จะไปดีตอบยับยับ yes yes จะไปดีตอบยับ ชีวีสวัสดีตอบตอบตอบ yes yes สวัสดี yes 300 บาท มาสุ่มก่อนจบแล้ว5เพชรก็ซื้อของก่อนจบด้วย ตัวต้นเกมของข้า ที่เป็นตัวแรแล้วผมก็ไม่อยากได้มาแล้วผมได้ตัวซ้ำอีก โอ้ตัวซ้ำ3ตัวโอ้ เยอะค่อยเอาไปแลก นะแลกก่อนจะไปตรงนั้น เฮ้ยเร็วๆ เพื่อน เงียบ บอยเว็บถัดไป นี่ อู้ yes แมป ผมมีแต่ไม่นะไม่คุ้มอ่ะเพื่อน5เพชรนี้เราไปดูข้างล่างเลย โอ้ไม่นะแจ็คแพ็คเขาซื้อก่อนเลยไม่ ขอร้อง โอ้ยนานมากเลย แต่ว่าถ้าได้กวางเรนเดียร์ก็ดีอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะเนื่องจากมันเป็นตัวต้นเกมอีกตัวหนึ่ง ที่เรียกว่าดี yes ได้ โอเค งั้นจบคลิปแล้วบายอันนั้นสวัสดีครับผมใครอยากให้ผมทำ part 3ก็คอมเมนต์มาได้เลยได้อย่างหนึ่งผมลืมบอกอันนี้คือคลิปดอง แล้วสิ่งที่ผู้ชมดูทั้งหมดก็คือคลิปดอง นะครับ แค่นี้บาย